ในคลิปนี้นะครับคุณครูจะมา พาพวกเราทำนี่ครับนี่คือ การถมทองนะครับหรือศิลปะการถมทองนะครับ ถ้านักเรียนทำได้แล้วก็สามารถ ทำเป็นของขวัญหรือของที่ระลึกนะครับ ให้กับคน อื่นๆได้นะครับหรือจะทำเป็นสิ่งประดับนะครับตามบ้านนะครับตั้งโชว์นะครับ วันนี้ครูจะพาทำนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะครับกรอบรูปนะครับกรอบรูปขนาด เอ สี่ นะครับจะเป็นขอบสีทองนะครับ เพื่อจะให้เข้ากับชิ้นงานของเรานะครับ ต่อไปก็คือหมึกจีนนะครับหมึกจีนจะมีหลายขนาด ครับนะคือมีขนาดเล็ก ขนาดใหญ่เราสามารถเลือกซื้อได้ตามร้านค้าหรือตาม ร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับคือหมึกจีน ต่อไปก็คือวัสลีนนะครับวัสลีน ตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือหาซื้อได้ตาม เซเว่นหรือห้างสรรพสินค้าอันนี้ใช้สำหรับการ ติดทองคำเปลวนะครับให้ติดกับกับกระจกของเรานะครับ อ่าต่อไปอันนี้คือปากกานะครับปากกาเขียนซีดีนะครับมีทั้งหมดสองสีนะครับ จะใช้สีดำก็ได้หรือใช้สีน้ำเงินก็ได้นะครับ ย้ำนะครับต้องใช้ปากกาเขียนซีดีเท่านั้น จะได้ติดกระจกได้นะครับ อ่าต่อไปคือกระดาษสีดำนะครับถ้าใครไม่มีสีดำจริงๆนะครับ ก็ใช้กระดาษสี ขาวนะครับ แล้วก็ นำหมึกจีนนะครับมา อ่ามาระบายสีนะครับใช้ระบายสีด้านเดียวนะครับด้านเดียวนี้ ครับในครูใช้หมึกจีนระบายสี ให้เป็นสีดำนะครับเป็นพื้นหลังสีดำ อ่าอันนี้คือเทปกาวนะครับเทปกาวเทปกระดาษแล้วยึด รูปภาพกับกระจกนะครับไม่ให้เคลื่อนนะครับ ต่อไปนะครับพู่กันนะครับมีอยู่ครูเลือกใช้สามขนาดจะมีขนาดใหญ่ ขนาดกลางขนาดเล็ก นะครับแต่เราก็สามารถเลือกใช้สองขนาดได้คือขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ นะครับ แต่ละขนาดก็จะมีหน้าที่ต่างกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าหน้าที่แต่ละอันมีอะไรบ้างนะครับแต่ที่สำคัญต้องมีขนาด เล็กครับที่สำคัญนะครับเอาไว้ติดทองคำเปลวด้วย ก็ไว้ระบายสีหมึกจีนก็คือใช้ พู่กันขนาดใหญ่นะครับ อ่าต่อไปก็คือรูปภาพต้นแบบนะครับ อันนี้ครูวันนี้ครูจะเลือกใช้เป็นรูปช้างนะครับ รูปช้าง อาจจะต้องเป็นรูปภาพที่มี เรียกว่าเป็นรูปภาพลายเส้นนะครับ ขาวดำนะครับ เป็นที่มีลายเส้นชัดเจนนะครับ ถ้าใครยังไม่ชำนาญก็ต้องเลือกใช้รูปภาพที่ ง่ายๆก่อนนะครับ ถ้าเป็นลวดลายแบบไทยๆก็จะดีมากครับจะได้เข้ากับกรอบรูปเราที่เป็นสีทองนะครับ ตอนนี้คุณเลือกใช้เป็นรูปช้างนะครับ และสุดท้ายพระเอกของเราก็คือนี่ครับทองคำเปลวนะครับ ทองคำเปลวไม่มีหลายขนาดอันนี้ขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กก็ซื้อได้ร้านสังฆภัณฑ์นะครับ อันนี้ ปึกหนึ่งก็ยี่สิบบาทนะครับ ขนาดเล็กก็ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปึกนะครับ หรือจะเป็นขนาดใหญ่นะครับ แบบนี้ขนาดใหญ่ อันนี้คือครูซื้อ สั่งซื้อมาทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นแผ่นใหญ่เลยนะครับ ก็ได้หลายแผ่น ขั้นตอนที่หนึ่ง การคัดลอกลวดลายลงบนพื้นกระจก อันดับแรกนะครับ เราก็ แกะขอบรูปออกนะครับ เหลือไว้แต่กระจกนะครับ นี่นะครับ เราได้กระจกมาแล้วครับ เราก็ใช้ ภาพต้นแบบนะครับ ที่เราปริ้นมานะครับ ติด ไว้หลังกระจกนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปขั้นตอนการวาดนะครับ จะใช้ ปากกาด้านหัวเล็ก หรือหัวใหญ่ก็แล้วแต่ชิ้นงานนะครับ ถ้าอยากจะให้มันละเอียดก็ใช้ด้านหัวที่เล็กนะครับ แบบนี้นะครับ วาดตามรอยนี้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็แกะกระดาษออกนะครับแกะด้านหลังออก เพื่อดูผลงานนะครับ อันนี้คือผลงานการลอกลาย
ขั้นตอนที่สอง การลงหมึกจีน
อ่าต่อไปเป็นขั้นตอนการลงหมึกจีนนะครับ การลงหมึกจีนต้องลงด้านที่เราวาดนะครับเราวาดด้านไหนเราต้องลงหมึกจีนด้านนั้นนะครับ ถ้าใคร หากลืมนะครับว่าตัวเองวาดวาดด้านไหนก็ต้องใช้ใช้มือลูบนะครับ ด้านไหนที่มีความสากๆก็คือด้านนั้นที่เราวาดนะครับ การลงก็คือเราจะลง ขอบนอก ของภาพนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่จะใช้ พู่กันใหญ่ในการลงสี นะครับ ถ้าหากเป็นพื้นที่เล็กนะครับ ตามซอกภาพต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้พู่กันเล็กนะครับในการเติม เก็บรายละเอียดนะครับ ให้ลงด้านนอกของภาพทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นพื้นที่ว่างข้างนอกนะครับ เมื่อเราลงหมึกจีนเสร็จแล้วครับแล้วก็ปล่อยให้หมึกจีนมันแห้งก่อนนะครับเราค่อยมาลงทองทีหลังนะครับ
ขั้นตอนที่สาม การปิดทองคำเปลว หรือการถมทอง
อ่าทีนี้อ่า หมึกจีนเราแห้งแล้วนะครับเราจะมาลงทองหรือเรียกว่าติดทองคำเปลว นะการถมทองคือการติดทองคำเปลวลงไปให้ พื้นที่ว่างให้มันเต็มนะครับการถมทองนะครับ หลักการติดทองคำเปลวนะครับ ก็คือเราก็จะมีตัวนี้ครับอันนี้คือวัสลีน นะครับหรือปิโตรเลียม เจลลี่นะครับ หลักการทำคือเราจะใช้พู่กันเล็กนะครับพู่กันเล็ก ป้ายวาสลีนนิดนึง นะครับ แล้วก็นำมา ทาบนพื้นผิวกระจก ตรงพื้นที่ว่างที่เราจะติดทองคำเปลวนะครับ เราจะติดตรงนี้ ตรง งาก่อนก็ทาตรงงานะครับทาให้ทั่วเลยนะครับ จากนั้น ทองคำเปลวนี้ครูจะสาธิตการใช้แบบขนาดเล็กก่อนนะครับ ขนาดเล็ก แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ พู่กันที่มีเปื้อนวัสลีนนะครับไม่เป็นไรแล้วก็จิ้มลงไปที่ทองคำเปลว แบบนี้นะครับก็ติดทาลงไปเลยครับ ถมทองลงไปเลยนะครับตรงที่มันว่างๆที่เราติด วัสลีนไว้นะครับ ก็ใช้พู่กันลูบนะครับ หยับบ้างไม่เป็นไรนะครับเป็นศิลปะ พู่กันจิ้มไปที่ทองคำเปลวนะครับแล้วก็ วางไปที่ผลงานเรานะครับ ก็ใช้พู่กันลูบนะครับ นี้นะครับ อันนี้คือการถมทองหรือการติดทองคำเปลวนะครับ แล้วปุ๊บนะครับเราก็ นำกรอบรูปที่เรา เตรียมไว้นะครับประกอบ นะครับ ประกอบเข้าที่เดิมนะครับ โดยเอา ด้านล่างไว้ ข้างล่างครับเอาที่เราปิดทองไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ปิดด้วยกระดาษสีดำนะครับ ปิดด้วยกระดาษสีดำนะครับ จะได้ เป็นผลงานของเรานะครับ ผลงานการถมทองนะครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยนะครับ